วันนี้นะคะ ป้ามีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ป้าเข้ามาในสวนป้าก็มาเห็นใบย่านางค่ะเขาออกลูกเยอะเลยค่ะ ป้าก็เลยนึกถึงว่า เอ๊ะถ้าเราหาเม็ดพริกไทยหรือ พันธุ์พริกไทยมาปลูกเราก็น่าจะได้เยอะออกลูกเยอะได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ โดยที่เอามาปลูกง่ายๆเลยค่ะ ใส่กระถางแบบนี้เนาะ พอเขาได้อายุที่เขาจะออกลูก เขาก็ออกลูกให้เราเห็น แล้วการขยายพันธุ์ใบย่านางนี่ก็ป้ารู้ว่ามันขยายพันธุ์ไม่ยากค่ะ พอเห็นลูกแล้วป้าก็คิดว่าลูกก็ต้องขยายพันธุ์ได้ หรือไม่ก็ ใบย่านางเขาเป็นยาเย็นด้วยเป็นทำกับข้าวได้ด้วยนะคะ คือนี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาย้อยลงมาแบบนี้นะคะ แขนงเขามาติดกับพื้นดินนะคะ เราก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้อีก ไม่ว่าจะเป็นแขนง หรือว่าเม็ดที่สุกๆนะคะ นี่ค่ะกำลังออก เม็ดที่นี่กำลังยังไม่แดงนะคะ เขาเหลืองๆแบบนี้ ต่อไปเขาก็จะต้องขยายพันธุ์ให้เราได้เยอะมากๆแน่ๆเลย ไม่ว่าเราจะขายเป็นใบ ขายเมล็ดตากแห้งเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ต่อ เราก็สามารถทำได้ เช่นเดียวกันกับเม็ดพริกไทยนะคะ ป้าจะนำมาปลูกคล้ายๆกัน คือมันเป็นพอป้าเห็นแบบนี้แล้วป้าจะเห็นเป็นมองเป็นไอเดียว่าเม็ดพริกไทยเราเอามาปลูก เราก็จะได้ขายทั้งเม็ดสด ขายทั้ง ได้ทั้งตากแห้งเอาไว้ทำกับข้าวได้เลยอะเอาจริงมองแล้วก็เป็นไอเดียต่อยอดได้นะคะสำหรับใบยะนาง ใบยะนาง ลูกยะนาง ปลูกง่ายค่ะเนี่ยป้าใส่กระถางไว้นี่ยังไม่ถึง2ปีนะคะ เขาก็ได้ แต่เขาเปลี่ยนจากต้นที่ป้าตัดออกไปต้นหนึ่งก็มาเป็นต้นนี้อีกนะคะ คือต้นกล้วยที่เขาพันอยู่เนี่ยค่ะ ต้นนั้นแก่ไปแล้วเดี๋ยวป้าจะให้ดูร่องรอยที่ ป้ารอยตัดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะเนี่ยต้นนี้ ป้าตัดออกไปแล้ว ป้าก็เอามาพันไว้ต้นนี้ เอามาอยู่กับต้นกล้วยง่ายๆ ต้นนี้ก็คือต้นที่2นี่ก็คือต้นที่3นะคะ ที่เขาจะอยู่กับต้นกล้วยได้ก็คือ ถ้าป้า ตัดต้นกล้วยเครือนี้ออกไปนะคะ ใบยะนางเขาก็จะมาพันต้นกล้วยต้นนี้อีกนะคะ ง่ายๆเลยปลูกง่ายๆเลยค่ะปลูกแบบป้าได้ ถ้าเรามีเวลาตัดใบยะนางไปใช้หรือไปขายหรือว่าเอาไปปั่นเป็นน้ำใบยะนางทาน ใบยะนางก็จะยิ่งแตกยอดใหม่มาเรื่อยๆเลยนะคะ ไปทดลองทำดูป้าว่าแบบนี้ ปลูกง่ายมากแล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะคะ ป้าก็จะนำไอเดียปลูกใบยะนางไปต่อยอด ไปปลูกเม็ดพริกไทยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็โอ้โหนี่กำลังออกลูกออก เต็มเลยค่ะ ป้าก็รู้สึกดีต่อใจมากเลยนะคะ เห็นแบบนี้ จึงนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเราสามารถนำสิ่งที่เรามีอยู่แล้วไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไปทดลองทำดูค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยให้กำลังใจป้า แล้วก็สนับสนุนป้ามาโดยตลอดเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสบายใจค่ะ สวัสดีค่ะ